เราเรียนถึงเรื่องไหนแล้วนะ การวัดความยาวใช่ไหมคะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียน คือเปิดไปหน้าที่ 65 ค่ะ หนังสือเรียนแบบเรียนคณิตศาสตร์หน้าที่ 65 หน่วยการเรียนรู้ที่ 9.3 เรื่องอะไร การเลือกเครื่องวัดความยาวที่เหมาะสม เรารู้จักเครื่องมือ เรารู้จักเครื่องมือวัดความยาวอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรายกตัวอย่างมาสิเรารู้จักอะไรบ้าง ไม้บรรทัดอะไรอีก ฮะ ไม้เมตร ตลับเมตร สายวัดตัวอะไรอีกมีอะไรอีกมีอีกไหมมีกี่เซน มีถึงกี่เซนดูสิเส้นแดงๆมีถึงกี่เซน
30
30เขาเรียกอะไรนะหน่วยมัน30อะไร30เซนติเมตรเห็นไหม ช่องหนึ่งก็มีกี่เซนนะ ช่องหนึ่งมีกี่เซน10เซน ช่องหนึ่งมีกี่เซน10เซนหรือ10มิล10 มิล
มาดู
สื่อของเรา หนูเห็นอันนี้ไหม หนูเห็นสื่อเครื่องมือวัดความยาวไหมคะ หนูดูตัวนี้ก่อนเขาเรียกอะไร
ตลับเมตร
เขาเรียกอะไร ตลับเมตรเคยเห็นที่บ้านไหม เคยไหมตลับเมตรกลมๆใช่ไหมคะเขาก็จะมีขนาด10เมตร20เมตร30เมตรหรือ50เมตรถ้าจะเป็นตลับเมตรอันใหญ่ๆเห็นไหมเห็นรูปนี้ไหมคะ สายวัดตลับเมตรตัวนี้เขาจะมีประมาณ100เมตรได้ อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ สายวัดตัวเอาไว้วัดอะไร เอาไว้วัดอะไร วัดตัววัดอะไร ครูอยากรู้ว่าครูอกเท่าไหร่หน้าอกเท่าไหร่ครูจะใช้อะไรวัด สายวัดตัว เขาใช้วัดอะไรได้อีกสายวัดตัว วัดต้นไม้เอาไปวัดยังไงต้นไม้ ความยาวอะไร ความยาวรอบๆต้นไม้ใช่ไหมคะต้นไม้มันกลมใช่ไหมไอ้ต้นตรงนี้มันกลมใช่ไหมคะ เราใช้ไม้บรรทัดวัดได้ไหม ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้เพราะไม้บรรทัดมันตรงใช่ไหมคะมันจะหัก มันจะหักมันจะงอสายวัดตัวมันเป็นเส้นใช่ไหม เห็นไหมไม้โปรเจคเตอร์อันเล็กก็มี อันเล็กก็มีมันจะเล็กประมาณ10เซนนี่แหละ มันจะเล็กประมาณ10เซน เขาจะเรียกว่าไม้ protractor แต่ของครูที่เอามาคือไม้ protractor ขนาดใหญ่ เห็นไหมต่อไปอะไรไม้บรรทัดก็ใช้เครื่องมือการวัดความยาวให้ถูกวิธี อย่างเช่น เราจะวัดหนังสือของเรา เราจะใช้อะไรวัดได้ ใช้อะไรไม้บรรทัด อ้าวแล้วไม้บรรทัดวัดอะไรได้อีกยกตัวอย่างมาสิคะ กล่องดินสอ อะไรนะ กบเหลา ยางลบอะไรอีก ดินสออะไรอีกคะ รองเท้าอะไรก็ได้ใช่ไหมที่ความยาวไม่เกิน30 เซนติเมตร หรือจะเกินไปนิดนึงเราก็สามารถวัดได้ใช่ไหมคะ แล้ว ตลับเมตรล่ะ เราจะใช้วัดอะไรได้บ้างตลับเมตร ห้องนอน บ้านวัดอะไร เอาไปวัดอะไรวัดโครงสร้างของบ้านใช่ไหมคะว่าบ้านเรามีพื้นที่เท่าไหร่เอาวัดอะไรอีกกิฟวัดอะไรตลับเมตรวัดอะไรได้อีก ตู้เสื้อผ้าเพราะตู้มันสูงใช่ไหมตู้เสื้อผ้าเราต้องสูงอยู่แล้วใช่ไหมคะเอาวัดอะไรอีก ฮะ ตู้เย็นอะไรนะ กระดานเหมือนกระดานของเราใช่ไหมเห็นไหมความกว้างความยาว เยอะกว่าใช่ไหมมีใบงานมาให้ทำ มีใบงานมาให้ทำให้เราเขียนระบายสีบอกชื่อเครื่องมือสิ บอกไปหมดแล้วว่าในรูปนี้มีเครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้ในการวัดความยาวนะคะทำคนละ1ใบงาน เสร็จแล้วเขาให้ตัดตามรูปใช่ไหม หนูคิดว่าประกอบออกมาแล้วมันจะได้เป็นรูปอะไร เขียนเสร็จแล้วตัวไม่ใช่โตสายวัดอะไร สายวัดตัวแล้วอันนี้อะไร ไม้อะไร ไม้บรรทัดเขียนลงไป อย่าลืมเอาสีระบาย สายวัดตัวเขียนให้ถูกนะ ไม้บรรทัดอันนี้อะไร ไม้อะไร ไม้โปรเทคเตอร์ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูค่ะ อันนี้นะไม้โปรเทค หรือสายวัดชนิดตลับนะคะ ทางนี้เสร็จหรือยังคุณครู ระบายเลยหัวสีเหลืองแท้เด็กหน่อยหัวเหลืองเลย นักเรียนดูนะคะ เมื่อเราระบายเสร็จใช่ไหมครูจะพาตัดตามรอยใช่ไหมดูนะตัดตามลูกเลยค่ะ ดูจะตัดให้ดู ดูนะ ดูนะคะ เมื่อเราตัดออกมาเสร็จแล้วเราจะได้รูปนี้ใช่ไหมเอายกขึ้นมาสิ ยกขึ้นมาสิได้รูปนี้ไหมได้รูปนี้กันทุกคนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพับ ดูนะ พับตามรอย เห็นไหมเห็นเส้นไหมพับตามรอยเส้นดำๆนี้เลยทุกมุมเลยนะพับไป พับตามรอยเลยนะพับ ออมพับดูสิ ออมพับดูสิ พับตามรอยนะ
ถ้าเก่าเลยบ่ค่ะ
ไหนพับเสร็จหรือยัง พับเสร็จหรือยัง
เนี่ย
พับเสร็จแล้ว เอามาทากาวทาดู ทาตรงนี้ก่อน ต้องทาตรงนี้ก่อน เข้าโอเค เอากาวมาทาอีก เห็นไหมอีกกี่ด้านก็เสร็จแล้ว อีกสองด้าน เมื่อทุกคนได้เป็นกล่องแล้วใช่ไหมมาดูเฉลยสิ มาดูเฉลยของเราสิคะ หมุนหมุนหมุนอันนี้อะไร ตลับเมตรเขียนเหมือนกันหมดไหม อันนี้ใครเขียนผิดไหม ตลับเมตรอะไรรูปครึ่งวงกลมเนี่ย ไม้อะไร พูดดังๆสิ ไม้โปรเทคเตอร์ จากที่เราเรียนไปเนี่ยเราพอจะเข้าใจเรื่องหน่วยที่เรายาวหรือยังจำไปใช่ไหมคะเราพอจะเข้าใจหรือยังว่าเราควรจะเลือกใช้เครื่องมือชนิดต่างๆเนี่ยไปวัดอะไรมีหน่วยเป็นอะไรครูจะลองถามดูนะ เสาธงหนูรู้จักเสาธงของโรงเรียนเราไหม สูงขนาดนั้นหนูคิดว่าเราควรใช้อะไรวัด ตลับเมตรใช่ไหมคะ ตลับเมตรแล้วหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นเม มีหน่วยเป็นเซนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ เพราะถ้าเป็นเซนมันติดเดียวใช่ไหม อ่ะแล้ว ห้องเรียนของเราล่ะ เราจะใช้อะไรวัด ตลับเมตรแล้วมีหน่วยเป็นอะไร ห้องเรียนของเราเนี่ยกว้างคูณยาวมีหน่วยเป็นอะไร ต้องมีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นเมตรใช่ไหมคะ อ่ะ ดินสอแท่งนี้ ดูนะดินสอแท่งนี้ เราจะใช้อะไรวัด ใช้อะไรวัด ใช้ไม้บรรทัดอ่ะเมื่อเราใช้ไม้บรรทัดวัด มีหน่วยเป็นอะไรอ่ะดูสิอ่ะครูจะวัดดู มีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นเซนอ่ะดูสิ อ่ะดู กี่เซน11เซนติเมตรใช่ไหมคะ11เซนติเมตรอ่ะ11เซนเหมือนกันไหม11เซนเหมือนกันไหม11เซนติเมตรเหมือนกันอ่ะแล้วหนังสือเล่มนี้ล่ะคะ สูงเท่าไหร่ ใช้อะไรวัด ไม้บรรทัดแล้วจะมีหน่วยเป็นอะไร เซนติเมตร อ่ะแล้วตรงนี้ล่ะสันมันล่ะ มีหน่วยเป็นอะไร เฮ้ยมีหน่วยเป็นอะไรมิลหนังสือใช่ไหมไม่ถึงเซนใช่ไหมถ้าไม่ถึง1เซนมีหน่วยเป็นอะไรนะ มิลลิเมตร เริ่ม get หรือยัง อ่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของการเลือกหน่วยวัดความยาวที่เหมาะสมนะ ครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนไปทบทวนในหนังสือดูนะคะ อ่ะพบกันใหม่คาบหน้านะหัวหน้าห้องบอกความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ